โอ้ยหนาวอยู่ที่ไหนเนี่ย
หนาว
เมืองกะล
กะล
โอ้
อ
นี่อยู่หน้าป้ายเมืองเลยนะ Welcome to
ใช่ครับ
ไทยแล
Thailand
นด์
หมายถึงว่ามันเป็นพื้นที่ที่เป็นป่าสน
ไทยแลนด์ อ๋
เยอะที่สุดเพราะว่ามัน
อืม
อ
เป็นพื้นที่สูงเขาบอกว่าเมืองนี้เป็นเมืองตากอากาศที่เป็นอันดับหนึ่ง
ครับ โอ้โหอันดับหนึ่งเลย
ครองใจชาวพม่าและนักท่องเที่ยวต่างชาติที่หนึ่งเลย
ใช่ครับแล้วต้อง
อืม
นะ
บอกว่าแม้ว่าจองแล้วเนี่ยช่วงเดือนนี้ high season เนี่ยไม่ได้นอนกะลอแต่จองรอบๆก็ได้เพื่อมาเที่ยวเมืองนี้กันรอบๆเต็มเลย
โรงแรมเต็มหมดจองล่วงหน้า2
เต็ม
เดือนไม่มี
อืม อากาศดีมากก็คือตอนกลางวันประมาณ 20 22อ่ะแต่คือลมมันแบบมาเต็มที่แล้วคือหนาวอ่ะ
20 22นะ 21 22 ตอนกลางคืนเราเช็คล่าสุดเนี่ยเขาน่าจะถึง10นะคืนนี้
อืม ใช่ประมาณ 10
8 9 10 อารมณ์ประมาณนี้เลยนะครับรับรองว่าเมืองนี้เป็นเมืองที่น่าเที่ยวอีกเมืองหนึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปดูดีกว่านะว่าไฮไลท์ของกะลอ
อืม ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูสีสันของเมืองกะลอกัน
ไปไปไป
ไป
ไปกันครับ
ไปไป
มาถึงปุ๊บเราก็มาลงที่ร้านอาหารก่อนเลยเพราะว่าหิวแล้วร้านนี้เป็นร้านที่ดังที่สุดเขาบอกงี้
สุดยอด
ในเมืองกะลอ
ครับ
ชื่อร้านเจ็ดสีพี่น้อง
เจ้าของร้านมี7 คนอ๋อ
Seven Sister
Seven Sister ตรงตัวเลย
เขาว่ากันว่าเจ้าของเนี่ยชื่อลูลูซิงตอนแรกเนี่ยเขาชื่อร้านเนี่ยเขาชื่อเทเรเกยาความหมายจริงๆเนี่ยมันแปลว่าอะไรรู้ไหม
ครับ แปลว่า
บ้านแสนรักบ้านที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นแต่ทุกคนเนี่ยเวลามากินปุ๊บเขาก็รู้ไงไอ้บ้านนี้มี7คนก็เรียกร้าน Seven Sister อันนี้เขาบอกเพิ่งย้ายมาร้านใหม่
นี่เลย อ๋อ
แต่บ้านเขาสวยนะ
สวยงาม
สวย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 มัน
สวย
ตกแต่ง
ก็คือเหมือนลักษณะเรามากินข้าวบ้านเพื่อนอ่ะ
ธรรมชาติ
ถูกต้อง
มาบ้านญาติอะไรอารมณ์ประมาณนี้นะครับ
มาแล้วก็อารมณ์เหมือนโออุ่นอบอุ่นกินเหมือนอยู่ในบ้าน
ครับผมครับผม อ่ะมาถึงเมนูอาหารมั่งเป็นลักษณะอาหารในสไตล์ไหนพี่
ต้องบอกว่าเป็นอาหารรัฐฉานแต่ว่ามัน mix นะอันนี้ซุป lentil นะซุปถั่ว
Lentil
ซุปถั่ว
นะแต่เขามีชื่อของเขานะเขาเรียกซุปชาวนาอันนี้ทีเด็ดเลยยำใบถั่วอันนี้ก็จะเป็นห่อหมกปลา
ครับ ห่อหมกปลานี่ทีเด็ดเขาบอกดังมาก
นี่มัน
อันนี้ mashed potato
นะแล้วนี่ก็เหมือนลาบหมูแต่รสมันจะอ่อนหน่อยอ่ะเราลองกินกันเลยดีกว่า อันเนี้ยรสชาติจะลาบเลยล่ะ แต่ว่าจะอ่อนเผ็ด แล้วอาหารก็บอกว่าผักที่นี่เนี่ยเป็นออร์แกนิกหมดเลยนะ
Amazing.
ประมาณแบบผักป่าอะไรอย่างเงี้ยไหม
ผักกูดอารมณ์ประมาณนั้นน่ะ
Incredible.
อร่อยอร่อย
ห่อหมกเป็นไงเอา
อร่อยคือแบบไม่เค็มมากอ่ะแล้วพอกินกับข้าวคือแบบพอดีมาก
นัดเลย
Seven Sister หนึ่งในร้านอาหารที่คุณไม่ควรพลาดในเมืองกะลอนะครับ
ครับผม
ค่ะ
ถ้าคุณมีโอกาสก็ควรที่จะมาแวะสักหนึ่งครั้ง
ใช่เลย ครับผม
ร้านสวยบรรยากาศดีอบอุ่นและที่สำคัญอาหารก็อร่อยด้วย
อร่อยอร่อยอร่อย
ใช่
นะครับ
ใช่
แล้วพี่เบิร์ตมีคาเฟ่
อ่า นั่นไง
เอานะ
สวยๆ
นั่นไง
เดี๋ยวต้องพาไปเช็คอิน
เอางี้
มีเหรอกะลอมีเหรอ
มีแล้วเหรอ
มีสวยกว่าพิรุลี
กาแฟดีไหม
ต้องไปดู
เออ
นี่ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
อะไร อ่ะอะไรอ่ะ
คาเฟ่ที่ฮิตที่สุดในตอนนี้
นี
จริงเหรอ
ใช่ที่เมืองกะลอเนี่ยมาลูก้าวิลล่า
่
เหรอ
เป็นไง
เพิ่งเปิดเมื่อปี
เพิ่งเปิดดิ
2018 แต่เขาฮิตมาก
คันคืออากาศดีนะอากาศดี
เนี่ยโต๊ะเต็มเลย
จัดจ้านในย่านนี้เดี๋ยวก่อนโต๊ะเต็มแล้วพากูมาเพื่อ
อากาศดีอากาศดี โต๊ะเต็ม
ก็เนี่ยจองไว้แล้ว
กี่วัน
จองได้ไง
จองตั้งแต่2 วันที่แล้วอะ
เวอร์ละ เวอร์ละ
จริงๆเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปมีที่นั่ง
ไม่แต่เราเดินมาเนี่ยสวนรถเต็มถนนข้างหน้าเลยเนี่ย
คนเต็มเลย
ไปดูดิอยากรู้อ่ะสวยแค่ไหนป่ะ
ไปดู เขาบอกว่าสวยและเจ๋งที่สุด
ไม่เห็นภาษาไทยเลยอ่ะแสดงว่าเราเนี่ยมาคนแรกๆเลยเดี๋ยวโดเขียนแล้วนะมันติด
สวยว่ะสวยสวยสวยจริง
สวยมาก
ไปแล้วนั่งตรงไหนอะไหนตรงนี้ที่นั่งเรา
ข้างนอกข้างนอก
ไปลูกพาไป
ไป พี่เบิร์ดขึ้นมานี่พี่เบิร์ดขึ้นมาดูวิว นี่ ขึ้นตรงนี้ เราแบบอากาศดีมากลมเย็นแบบ ดีดีไปหมด
เขามีจุดข้างบนหลังคานะปกตินะคาเฟ่เนี่ยเขาก็จะมีแค่ประมาณชานลานข้างล่างนะแต่ตรงเนี้ยคาเฟ่ที่เนี่ยต้องบอกว่าเนี่ยที่ฮอตฮิตเนี่ยก็คงแบบเรื่องเอาความสูงเพราะว่าเขาเป็นเมืองในหุบ่เขาใช่ไหมเพราะฉะนั้นเรื่องของอากาศ
ใช่ ใช แล้วเนี่ยมองเห็นเนี่ย
เห็นวิวหมดเลยนะ
เห็นเขา
มาลักษณะเหมือนแบบเที่ยวเชียงใหม่เชียงรายเนอะ
แบบแนวเชียงใหม่บ้านเราเลย
อากาศดีๆอะไรเนี่ยก็จะเห็นเนี่ยคาเฟ่ใหญ่นะ
ใช่
แล้วเหมือนกำลังจะสร้างเพิ่มอย่างนี้นะทางด้านนู้นน่ะอยากตะโกนเรียกทุกคนแต่ก็เกรงใจเขานะเพราะว่ามันไม่ใช่เฉพาะเราที่เดียว มาเว้ย
ดี
แนะนำ
อันนี้แครอทเค้ก
มีอะไรบ้าง เอ้ยเฮ้ย
เขาดังใช่ไหม
ใช่ เราสั่งแต่ที่ดังๆของเขามา
อ๋อแล้วนี่อะไรนี่เลยอยากรู้เลย
ไอซ์นูแกต
เออ
เป็นแบบแนวเค้กไอติมอะไรแบบนั้นอะและอันนี้เป็นชีสเค้ก
ใช่
โอ้โหมันจัดแต่ของโปรดมันอย่างนั้นเลยวะ
ใช่
อ่ะคุณนะเครื่องดื่มอะไรได้ก่อนใคร
ฮอตมอคค่าพี่ว่าโอเคนะกาแฟเขาเหมือนจะแรงนิดนึงนะ ได้กลิ่นของกาแฟพุ่งขึ้นมาเลย
อ่ะนัดชิมเค้กก่อนเลย
โอเค
ไม่หวานมาก ออกแบบครีมครีมหน่อย
กำลังดีใช่ไหม
เลิฟชิมอันนี้แล้วกัน มันกระด้างไหม
อืม
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
ไม่โดน สำหรับคอกาแฟที่ชอบกาแฟเข้มอยู่ได้ทั้งวันนะอันเนี้ย
ไม่โดนใช้ได้ เข้ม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 
น่าลอง
เท่าที่รวมๆดูมานะอันนี้ถือว่าโดผ่าน
ผ่าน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 
ร้านสวย
ร้านสวย
ทำเลดีไม่ไกลจากตัวเมืองมากกาแฟดี
ใช่
ขนมดีเป็นบางอย่างเดี๋ยวลอง
บรรยากาศดีด้วย
นอกจากจะมีตัวคาเฟ่แล้วนะคะ ในคาเฟ่เองเนี่ยก็มีร้านจำหน่ายสินค้าที่เขาเนี่ยผลิตเองเนี่ยเดินเข้ามาค่ะได้กลิ่นหอมเลย ก็คือเป็นพวกเนี้ยผลิตภัณฑ์สบู่นะคะ ที่เขาทำเองแล้วก็จำหน่าย
Outstanding.
หอม แล้วก็มีหลากหลายกลิ่น แล้วก็มีหลายแบบ สังเกตได้ว่าอันเนี้ยเป็น handmade แท้ๆ เพราะว่าตรงเนี้ยมันไม่มีแบบเป็นรอยตัดที่เรียบๆนะคะ แล้วก็ตรงนี้มีเป็นเหมือนยาหม่อง
Amazing.
นี่มีสองแบบนะคะ กลิ่นหอมค่ะ แล้วก็มีเป็นเทียนหอม อันนี้เป็นกลิ่นลาเวนเดอร์
Incredible.
อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบพวกโลชั่นนะคะ ซึ่งส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ก็จะเป็นออร์แกนิกหมดเลย แบบว่าปลอดภัยนะคะ แล้วตรงนี้นะคะก็มีน้ำผึ้งด้วยเป็นแบบ homemade นะคะ นี่เขาติดป้ายไว้เลยว่า homemade นะคะ ในนี้มีพวกแบบเสื้อจำหน่ายนะคะ มีผ้าทอนี่หลากหลายมากค่ะ มีหลายแบบ แล้วก็มีนี่กระเป๋าสาน นี่อันนี้น่ารักอะเนี่ยเป็นแบบเหมือนหนูน้อยหมวกแดง อันนี้เอาไปปิกนิกอะไรอย่างนี้ได้นะคะ เรียกได้ว่าที่นี่นะคะก็คือครบจบเลยนะคะ มีทุกอย่างเลยของฝากมีหลากหลายมากค่ะ สามารถซื้อไปฝากคนที่บ้านได้ทั้งหมดเลย เหมาะกับทุกวัยเลยค่ะ
Amazing.
เฮ้ยแล้วนี่เขาอาบน้ำกันสูงขนาดนี้เลยเหรอ
นี่ว่าจะสระผมอยู่เนี่ย
บ้า
อ้าว
ไม่ใช่
เอ้าคุณเองคิดว่าสระผม
เนี่ยยืนสระผมมีแชมพู
เฮ้ยไม่ใช่
มันคืออะไรมันคืออะไรมันคืออะไร
เปล่า
สมัยก่อนเนี่ยรถไฟเนี่ยมันเป็นหัวจักรไอ้น้ำ
อืม
อันนี้เพิ่ม
อันนี้เหรอ
โอ้ แต่ปัจจุบันเนี่ยเขายังมีรถไฟวิ่งอยู่นะ
อ๋อมีอยู่เหรอ
มี2 กระบวนนะ
วิวดีนะถ้าทาง
อืม
นะมี 2เส้นยังวิ่งอยู่นะปัจจุบันเนี่ยไป
วิวจะธรรมชาติมาก
อืม
เราไปต่อกัน
ไป
ปะ
โอ้โหนี่คนเยอะมากร้านนี้ขายกาแฟ มีไทยทีด้วยนี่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 ชาไทยเรา
เอาสิดังมาถึงนี่นะ
ดังมาถึงนี่
โหทำไมอะโวคาโดเยอะอย่างเงี้ย
เออ เยอะมากลูกใหญ่มาก
ทุกที่มีแต่อะโวคาโด
อะโวคาโดส้ม
แล้วที่นี่ถูกมากเลยนะ
อืม เท่าไหร่
ถูกเท่าไหร่
พูดไปตกใจ
ยังไง
อืม
อันนี้ลูก3 บาท
บ้าเนี่ยนะ เมืองไทยแพงมากเลยนะ
3 บาท
ส้มลูกเท่าไหร่รู้ไหม
ลูกเท่าไหร่
เท่าไหร่
คิดเป็นเงินไทย2 บาท
ถูกนะถูกนะลูกใหญ่ด้วยแล้วก็สวยด้วยนะ
เนี่ยเขาเป็นรถขายไวน์เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาเป็นเมืองหนาวใช่ไหม
ใช่ครับ
เขาก็มีไร่องุ่น แล้วก็ทำผลิตไวน์เอง แล้วก็จะมีรถเนี่ยที่ขายอย่างเงี้ย
รถไม้
มาจอดตามถนนนะแล้วร้านนี้เป็นหนึ่งร้านที่ดังมากชื่ออะไรไหม
ใช่ใช่ ชื่ออะไร
เสื้อ
พีระมิด
เขามี product ของเขาเลยที่สำคัญทำเลหาง่ายนะเขาอยู่ตรงหอนาฬิกานะครับของ
นะ
ใช
เมืองกะล่อ
สวยงาม
อยู่ตรงข้ามเลย
มันเหมือนเป็นโซนของ food truck อ่ะอารมณ์ประมาณนั้นอ่ะมาขายของฝากขายกาแฟ
ใช่ใช่ center เลยของกะลอและที่สำคัญที่สุดนะเขาบอกรสชาติดีมากแล้วราคาถูกมากด้วยดีสุดของเขาเนี่ยเป็น
center ครับผม ครับ มาก
product ของทางร้านดีสุดนะ
อืม 247 บ
247
นี่
บาท
อันนี้ใช่ไหม
าท
10%แล้วนะแอลกอฮอล์
เฮ้ยอันนี้กินง่ายอันนี้อร่อยหวานอันนี้บอกเลยคนที่แบบไม่ได้สายไวน์สายอะไรนะกินได้มันหวาน
กูลอง
อร่อยคือเพลินๆเลยอ่ะ บอกเลยคนไม่ชอบไวน์กินได้
แต่อันนี้ต้องใช้คำว่าเมาไม่รู้ตัว
ลองจิบจิบพ่อไม่ว่ามีผู้ปกครองอยู่
แต่หวาน
พอ
อันนี้เรียกว่าเมาไม่รู้ตัว
หวานไหมล่ะ
อืม
มานี่มาพอ
อ่ะ
<laughs> ของพี่
ไอ้โง่
งงอันนี้ค่อยลอง
โอ้ดูมันกินดูมันกิน
โอ้โห คือกะกินให้คุ้มเลยอะ
ไปได้ไม่ไปแล้วเว้ยอยู่นี่ละ วายไหมครับวายช่วยเขาขายวายเดี๋ยวไหม ไปดูในส่วนอื่นต่อดีกว่า
เดี๋ยวเราไปดูในส่วนอื่นต่อครับเพราะว่าร้าน
ครับป่ะ
ค่ะ
ตรงนี้อยู่ตรงหอนาฬิกานะเดี๋ยวเราเดินวนไป
ใช่ใช่ฟู้ดทักเยอะมากป่ะ
ครับ
ค่ะ
ป่ะป่ะป่ะ
มิงกะลาบา
กะลาบา สวยไหมสมคำร่ำลือไหมทะเลสาบ
สวยมาก
บอกคำเดียวเลยว่าโคตรสวยอากาศดี
อินเล ตลาดเนี่ยเรียกว่าเป็นตลาดเวียนตลาดนัดใหญ่พอเป็นตลาดนัดใหญ่เนี่ยความหลากหลายของสินค้าเนี่ยมันเยอะมาก เขาบอกว่าร้านนี้เด็ดสุดในตลาดฉะนั้นต้องไม่พลาด